สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆที่ ติดตามชมช่องสวนสบายสบายอยู่ในขณะนี้นะครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับเพื่อนๆ เป็นเช้าที่ เห็นแสงแดด <laughs> หลังจากที่ฝนตกติดต่อกันมาหลายวันนะครับ วันนี้ก็ เริ่มมีแสงแดด ทำให้บรรยากาศสดชื่น อากาศดีมากเลยครับเพื่อนๆที่สวนสบายสบายครับ เช้าวันนี้เนี่ย ผมทำบาปอีกแล้วครับ มาเดินชมทุเรียนที่สวนสบายสบายเนี่ย ผมเจอด้วงหนวดยาวอีกแล้วครับ มากัดกิน เปลือกของกิ่งก้าน ดูดน้ำเลี้ยง บริเวณเปลือกของต้นทุเรียนนะครับเพื่อนๆ กิ่งก้านยอดอ่อน แม่ จำใจต้อง ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตนะครับ ปกติเนี่ยผม ไม่ค่อยชอบทำบาปนะครับ ฆ่าสัตว์เนี่ยก็ไม่ ไม่เลยครับ ทำมันไม่ลงครับเพื่อนๆ แต่ ด้วยความจำเป็นครับ เออ เอาเป็นว่า ยึดไปตามหลักธรรมชาติก็แล้วกันครับ ตามห่วงโซ่ ของการเจริญเติบโต ด้วงหนวดยาว มากินทุเรียน ทุเรียนก็ตาย ด้วงหนวดยาวมาเจอคน คนก็ทำให้ด้วงหนวดยาวตาย เออเป็นห่วงโซ่ของมันนะครับ ผมพยายาม มองดูนะครับว่าด้วงหนวดยาวเนี่ย มันมีประโยชน์อะไรบ้างนะครับ คือปกติเนี่ย เอ่อ ความสัมพันธ์ของ สิ่งมีชีวิตเนี่ย มันจะมีจุดที่เกื้อหนุนกันอยู่นะครับ ต่างก็สร้างประโยชน์ ในขณะเดียวกันก็ให้โทษ ไปด้วย คือให้ทั้งประโยชน์และทั้งโทษนะครับเป็นการเกื้อหนุนกัน โทษเกิดขึ้นอีกอย่างหนึ่ง แต่ในขณะที่เกิดโทษ ก็ให้ผลดี อีกอย่างหนึ่ง ผมพยายามมองหาผลดีของการที่ด้วงหนวดยาว มากัดกินลำต้น เปลือกกิ่งก้านยอดของต้นทุเรียนนะครับเพื่อนๆอย่างต้นนี้เนี่ย กินไปเหี้ยนเตียนเลยครับทุเรียนของผมสวยงามมากอยู่ดีๆนะครับ เจอด้วงหนวดยาวห้าหกตัวมารุมกินวันเดียวครับเพื่อนๆ เหี้ยนเตียนเลยครับ จนผมต้องตัดกิ่งก้านบางส่วนออกไป ตัดยอดที่ถูกด้วงหนวดยาวมันกัดกินทิ้งไปเลยครับเพื่อนๆนี่ยอดใหม่ที่แตกออกมานะครับ แตกมาพร้อมๆกัน สามยอดเลยครับ สวยงามทีเดียว ก็เป็นปัญหาของผมเลยครับว่า ผมจะเลือกยอดไหนไว้เป็นยอดธง หรือปล่อยมันไป ให้มันคัดสรรกันเอง เออ ก็ปล่อยมันไปก่อนดีกว่าครับ ข้อดีที่ ผมพอที่จะมองเห็นได้ ในส่วนของการที่มีด้วงหนวดยาวมากัดกินต้นทุเรียนนะครับ ข้อดีข้อแรกครับ ทำให้ทุเรียน มีลำต้น กิ่งก้าน ที่แข็งแรงมากยิ่งขึ้นครับเพื่อนๆคือไม่สูงไม่โต ในระดับ แนวดิ่ง มากเกินไปครับ แต่มันจะ ทำให้กิ่งก้านของทุเรียนเนี่ยอวบอ้วนขึ้นมาครับ เพราะว่าบริเวณยอด โดน ด้วงหนวดยาวมันกัดกินเปลือก ก็ทำให้ มีการซ่อมแซม นี่ครับอย่างกิ่งนี้ครับ มีการซ่อมแซมกิ่งนะครับเพื่อนๆ ทำให้กิ่งเนี่ยอวบ อ้วน โตแข็งแรงครับ ลดการโต ในแนวที่สูงขึ้นไปนะครับ โตออกข้างมากขึ้นนั่นเองครับเพื่อนๆ นี่ข้อดีของมันข้อหนึ่งนะครับ แต่ข้อเสียเนี่ยเพียบเลยครับเพื่อนๆ <laughs> ข้อเสียนี่เยอะแยะมากเลยครับ ดูครับ บางกิ่งที่โดนด้วงหนวดยาวมันกัดกิน กิ่งก้าน ส่งผลให้เปลือกชำรุดเสียหายไปนะครับ กิ่งนี้ก็ แน่นอนครับเพื่อนๆ เมื่อเปลือกมันเสียหาย ต้นไม้มันก็พยายามที่จะสร้างเปลือกใหม่ขึ้นมาห่อหุ้มกิ่งก้าน ที่ชำรุดให้กลับมาสมบูรณ์อีกครั้งนะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้เหมือนกับกิ่งนี้นะครับ เกิดลักษณะกิ่งก้านที่ เออมีศิลปะดีนะครับสวยงามด้วยเออ โค้ง อ่อนช้อย <laughs> นี่คงเป็น ข้อดีของการกัดกินเปลือก กิ่งก้านโดยด้วงหนวดยาวนะครับ เออเท่าที่สังเกตเห็นนะครับ <laughs> โอ้ย นี่ครับเมื่อเช้า กัดกินจนเยินหมดเลยครับ ผมเลยสำเร็จโทษไปแล้วครับ <laughs> แต่วันนี้ไม่ได้พาเพื่อนๆมาชม วิธีการกำจัดด้วงหนวดยาวนะครับ แค่มาถ่ายทุเรียน ที่ผมปลูกไว้ อีกแปลงหนึ่งนะครับที่บ้านโนนสวรรค์ ตำบลบัวงาม อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานีครับ ซึ่งเป็นแปลงที่ ปลูกทุเรียนยากมากเลยครับ เนื่องจากสภาพที่ดิน ในบริเวณนี้นะครับ เป็นดินเหนียวผสมกรวดครับ ดูแลไม่ดีเนี่ย ตายยกชุดเลยครับ ปลูกเท่าไหร่ก็ตายครับ ผมปลูกเนี่ยก็รอดไม่กี่ต้นนะครับเพื่อนๆ ผมปลูกมาเมื่อ ปีที่แล้วนะครับ ก็ เหลือรอด ไม่กี่ต้นครับ อย่างต้นนี้ก็เป็นต้นที่ เหลือรอดมานะครับ อายุก็ ครบสองปีแล้วครับ เจริญเติบโตได้ดีครับ ถ้าไม่ไป มองที่โดนด้วงหนวดยาวมันมากัดกินนะครับ ก็สวยงามทีเดียวครับ ความยากลำบากในการดูแลรักษาทุเรียน ในสภาพดินที่ เมื่อถึงหน้าแล้ง จะแข็ง แข็งมากเป็นพิเศษครับ จอบขุดลงไปเนี่ย แน่นอนครับ เพื่อนๆจะเจอกับ หินกรวด ผสมดินเหนียว มือนี่ผมบอกได้เลยครับ ลองขุดสักหลุมเนี่ย มือด้านเลยครับ แต่ผุพองแล้วครับเพื่อนๆ ผมก็เคยเป็นมาหลายรอบแล้วครับ ถ้าเพื่อนๆเจอด้วงหนวดยาวนะครับ กำจัดให้หมดนะครับเพื่อนๆ อย่าเหลือเอาไว้ครับ สงสารมันขนาดไหนก็ จัดการให้เกลี้ยงเลยครับ ไม่งั้นทุเรียนของเพื่อนๆ ก็จะเป็นอย่างนี้แหละครับ เฮี้ยนเตียน <laughs> เออ ไปดูความคืบหน้าของทุเรียนที่ผมปลูกไว้ เพิ่มเติมอีกเจ็ดต้นดีกว่าครับ ผมปลูกไว้เนี่ยในช่วงหน้าฝนนี่เองครับ บางต้นก็ปลูกมาได้ สองเดือนแล้วครับ บางต้นก็ ปลูกมาได้ สองสัปดาห์เศษเศษสามสัปดาห์ หรือหนึ่งเดือนครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับเพื่อนๆ สัก สามสี่ ต้นครับ ไปเลยครับ นี่เป็นต้นแรกนะครับที่จะให้เพื่อนๆชมนะครับ เป็นทุเรียนพันธุ์แดงอินโดครับ ปลูกได้สองเดือนแล้วครับ เจริญเติบโตได้ดีทีเดียวครับ มีการแตกยอด ความสูงเนี่ยน่าจะเพิ่มขึ้นมาอีกประมาณสิบเซนครับ นับจากที่ได้ปลูก จนถึงปัจจุบัน สองเดือนแล้วครับ ผมขุดหลุมกว้างประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ เซนนะครับ ลึกก็ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ เซนเช่นเดียวกัน กว้างยาวก็เท่ากันครับ จะขุดสักประมาณหนึ่งเมตรนะครับ กว้างยาว แต่ว่าไม่ไหวครับ ขุดเองนี่เหนื่อยมากเลยครับวันนั้น แล้วก็นำดินดีที่เราผสมอินทรีย์วัตถุต่างๆนะครับ ทำให้ดินมันดีนั่นเองครับ ใส่ลงไปในหลุม แล้วก็ปลูก ความสูงของการปลูกเนี่ยให้ปลูกสูงกว่าระดับพื้นดินปกติประมาณออยู่ที่ ยี่สิบ เซนนะครับ หรือ สิบ เซนประมาณนี้แหละครับ ผ่านมาได้สองเดือนก็เติบโตสวยงามครับ ข้างต้นทุเรียนกิ่งพันธุ์นะครับ ผมนำเมล็ดทุเรียนนะครับ ผมกินแล้ว เหลือเมล็ดไว้ ก็นำเมล็ดนะครับ มาวางไว้ข้างๆกิ่งพันธุ์ ห่างจากต้นพันธุ์นะครับ ประมาณ ยี่สิบ เซนติเมตร เอาไว้เสริมรากครับ เพื่อเพิ่มความแข็งแรงให้กับทุเรียนต้นพันธุ์ในอนาคตนะครับเพื่อนๆ การปลูกทุเรียนนี่ผมจะทำแบบนี้ตลอดนะครับ ขุดหลุม ปลูกสูงจากพื้นปกติ นำดินดีมาใส่ ใส่ปุ๋ยอินทรีย์ไปด้วย นำเมล็ดทุเรียนมาวางไว้ วางไว้เฉยๆก็ได้นะครับ หรือจะขุดนิดนึง แล้วก็วางเมล็ดไว้ เกลี่ยดินกลบ ไม่ต้องกลบลึกนะครับ กลบบางๆครับ เดี๋ยวทุเรียนมันก็งอกมาเองนะครับ นี่เมล็ดของมันเนี่ยวางไว้ประมาณเดือนเศษๆนะครับ ก็ งอกรากเตรียมโตขึ้นมาแล้วครับ สวยทีเดียว ต้นนี้เนี่ยแดงอินโดครับ มีต้นเดียวแค่นั้นเองครับ ในสวนสบายๆ เดี๋ยวไปดูต้นอื่นด้วยครับ ไปเลยครับ นี่เป็นต้นที่สองนะครับ พวงมณีครับ ปลูกมาได้ก็ประมาณหนึ่งเดือนแล้วครับ ก็ดูสมบูรณ์ดีทีเดียวครับ ต้นนี้เนี่ยจ้าง เขาขุดหลุมกว้างหนึ่งเมตร ยาวหนึ่งเมตร และก็ลึกหนึ่งเมตรนะครับ ที่ขุดกว้างและก็ลึกเพราะว่า ต้องการนำดินดีๆนะครับ มาใส่ไว้ในหลุมเพื่อ เลี้ยงทุเรียนที่เราปลูกนะครับ เพราะว่าที่ดินแถวนี้เนี่ยเป็น กรวด นี่ครับ กรวดแบบนี้ครับเพื่อนๆ ผสมดินเหนียว แข็งโป๊ก <laughs> ก็เลยต้องขุดให้กว้างและก็ลึก แล้วก็นำดินดีๆ มาใส่ไว้ในหลุมให้เต็มนะครับ ยก ความสูง ให้สูงกว่าระดับดินปกติ ประมาณ ยี่สิบ เซนนะครับ แล้วปลูกทุเรียนลงไปครับ เพื่อให้มันระบายน้ำได้ดีนั่นเองนะครับเพื่อนๆ ต้นนี้สวยครับ ช่วงนี้หน้าฝนนะครับ พยายาม ระบายน้ำใต้โคนต้นทุเรียนนะครับ ออกไปด้วยนะครับเพื่อนๆ อย่าให้น้ำขังนะครับ สำคัญทีเดียวครับ น้ำขังเนี่ย โดยเฉพาะในช่วงหน้าฝนแบบนี้เนี่ยรากเน่าได้ครับ เพราะฉะนั้นการดูแลโคนทุเรียนในช่วงหน้าฝนนะครับเพื่อนๆระบายน้ำออกไปให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้นะครับ ผมเนี่ย นู่นครับ ขุดร่อง ให้มันลงไปเลยครับ ลดปริมาณน้ำที่อยู่ในหลุมนะครับ เราปลูกใหม่ๆในหลุมที่เราขุดไว้ ลึกๆเนี่ย ดินที่เราปลูกเป็นดินใหม่ที่นำมาใส่ไว้ในหลุม สภาพดินนี่มันยังหลวมนะครับ ฝนที่ตกลงมาเนี่ยไม่ไปไหนหรอกครับเพื่อนๆลงไปอยู่ในหลุมนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นการระบายน้ำ เป็นสิ่งสำคัญนะครับ ระบายออกไปให้มากที่สุดอย่าให้มีน้ำท่วมขัง ทำร่องระบายน้ำ ลดความชื้น ลงไปให้เยอะที่สุดครับ ปลูกทุเรียนแบบนี้ครับ แล้วจะไม่ผิดหวัง <laughs> เดี๋ยวไปดูอีกครับเพื่อนๆนี่เป็นพวงมณีนะครับ ไปดูมูซันคิงดีกว่า นี่เป็นทุเรียนอีกต้นหนึ่งนะครับที่ผมอยาก พาเพื่อนๆมาชมนะครับ เป็นทุเรียนพันธุ์มูซันคิงครับ ปลูกมาได้ น่าจะสักประมาณ เออสามสัปดาห์ครับ หรืออาจจะเกือบเดือนแล้วครับไม่แน่ใจแล้วครับแต่ประมาณนี้ครับ มียอดแตกขึ้นมานะครับ หลายยอดทีเดียว ส่วนสูงก็เพิ่มขึ้น น่าจะประมาณห้าเซนครับเพื่อนๆ ปลูกรูปแบบเดียวกันครับ ความกว้างความลึกของหลุม ก็เช่นเดียวกับหลุมที่ปลูกพวงมณี ต้นที่ผ่านมานะครับ มีเมล็ดทุเรียนมาวางไว้เช่นเดียวกันครับ กำลังแตกออกมานะครับ และที่สำคัญเนี่ยเนื่องจากช่วงนี้เป็นหน้าฝนนะครับ เพื่อนๆต้องเลยนะครับ ผมใช้คำว่าต้อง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 นะครับ ต้องระบายน้ำออกจากโคนทุเรียนให้มากที่สุดนะครับ อย่างของสวนสบายๆ ผมต้องขุดร่องนี่ครับ ขุดร่องออกไปแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับ นี่ระบายน้ำจากโคนทุเรียนออกไปเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นดินเหนียวผสมกรวดนะครับ น้ำมันจะแช่อยู่ในหลุมนะครับเพื่อนๆ ต้องระบายออกครับ ถ้าไม่ระบายออกมันก็จะเกิดผลเสียกับทุเรียนรากทุเรียนได้นะครับ พาเพื่อนๆมาชมทุเรียนในวันนี้สี่ต้นนะครับ ทุกต้นก็เจริญเติบโตได้ดีครับ ปลูกในหน้าฝนนี่เองครับ ประมาณหนึ่งเดือน มาติดตามความคืบหน้าการเจริญเติบโตของทุเรียนทั้งเจ็ดต้น ของสวนสบายๆที่ปลูกเพิ่มขึ้นมาใหม่ ไปพร้อมๆกันนะครับ มาดูว่าทุเรียนที่ปลูกไว้ในสภาพดินที่เป็นดินเหนียวผสมกรวด มันจะเจริญเติบโตได้ต่อไป หรือว่ามันจะตาย ติดตามช่องสวนสบายๆด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอลาเพื่อนๆไปก่อนครับ สวัสดีครับ